สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาสอนวิธีประกอบสวิตช์เปิดปิดนะคะที่เป็นสเต็มก็คืออันนี้ก็จะเป็นเปิดอันนี้ก็จะเป็นปิดนะครับเข้าใจไหมนี่ โอเค อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก็จะมีถ่านสองอันตารางแบตเตอรี่สองอัน สายขั้วบวกกับขั้วลบประมาณ ถ้าหนูไม่ผิดแล้วนะก็น่าจะประมาณ สายขั้วลบ สามสายขั้วบวกสองนะครับ โอเคหรือว่ามีไม่มีแล้วโอเค แล้วเราก็ต้อง ตัวสวิตช์เปิดปิด แล้วก็ตัวสถานีรับไฟฟ้า เราเริ่มจากการใส่ตารางแบตเตอรี่ก่อนเลย ใส่ถ่านก่อน เราต้อง ใส่ อืม
แลบลิ้นดิ
อืม
ไม่เห็นทำอะไร
ก็คือ อืม มันจะใส่ยากนิดนึงนะทุกคน ถ้ามันยากไปนิดนึงก็ขออภัยด้วยถ้ามันนานไปนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะ จะข้ามไปเลยก็ได้
เมื่อกี้สองนาทีนะเนี่ย เมื่อกี้สามนาทีนะ สามนาทีสิบเอ็ดวิ
อ่า ข้างหนึ่ง ได้แล้วครับ
หนึ่งนาทีนะ
อย่างนี้นะ แล้วมาที่ตัวสถานีรับไฟฟ้า ก็จะใส่ตัวไส้หลอดเข้าแบบนี้ โอเค พอเสร็จแล้ว เราก็จะมาประกอบกัน ก่อนอื่นเราจะทำสายดำชงไปเราจะเอาตารางแบตเตอรี่มาประกอบกันแบบนี้ ชื่อแบบนี้นะ อ่า แล้วเราก็จะ ใส่ขั้วลบก่อน ตรงนี้นะ ตรงมุมตรงนี้ ของตารางแบตเตอรี่ เอาขึ้นมาหน่อย โอเค นี้ นี้ อ่ะเสร็จแล้วต่อไปเป็นสถานีรถไฟฟ้า โอเคขอโทษด้วยนะครับ อย่าทำสิ
เลิกแอบมัม แม่มักหน้า
โอเค เราก็จะ เราก็จะใส่นี้ อืม ดีไหมนะ โอเค แล้วก็ปิด โอเค
ใกล้จะเสร็จหรือยังครับ
ใกล้จะเสร็จแล้ว แต่อย่าพูดแบบนั้นสิ มินามินาเป็นผู้หญิงไม่ใช่หรอ
ถูกต้องครับ
อุ้ย
นี่คือตัวตนจริงนะคะ พิงโกปังปัง
พี่บอกจะถ่ายตัวเอง
แค่นิดเดียวเอง
โอเค สายแดง
สามนาทีสิบเก้าเลยนะอ่ะ
แล้วสายแดงอีกอันหนึ่งอ่ะ มีนาเห็นสายแดงอีกอันหนึ่งไหม
ทำเอง
แป๊บนึงนะครับ
เรามาช่วยกันหากันเถอะ
แล้วเราก็จะใช้ จงไปอันนี้ แล้วเราก็ใส่อันนี้ เข้าไปตรงนี้ อ่าเห็นไหม แต่ว่าใครอยากใส่เพิ่มเติมก็จะสามารถใส่ได้อีกสองอันนะ อืม ที่จริงเราสามารถใส่สลับขั้วได้นะแต่มันเต็มแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนไม่ใช่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราต้องปิดไฟทดสอบก่อน นี่
That's way too.
นี่
ว้าวตรงนั้นสี่สี่นาทีแล้วนะ
อ่าปิดสวิตช์เปิดสวิตช์ปิดสวิตช์เปิดสวิตช์ปิดสวิตช์เปิดสวิตช์อ่า นี่ก็จะเป็นเซตที่เราประกอบนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย.